สวัสดีค่ะ บุคคลในไพ่นะคะ ก็ เนี่ยค่ะ ก็เป็นคู่สัญญาของคุณนะคะ เนี่ยค่ะ สิ่งที่มีแล้วค่ะ ไม่รักษาค่ะ ตอนนี้คุณก็ได้เดินหนีมาแล้วค่ะ อยู่คนเดียวค่ะ สร้างเงินสร้างอาชีพงานของคุณที่คุณชอบที่คุณรัก โฟกัสแต่สิ่งนี้ค่ะ ไม่สนใจค่ะ อันนี้แหละคะ น่าจะเป็นเขาค่ะ เพื่อนฝูงเตือนไม่ฟัง แต่อ่ะ มาดูอีกสอง เปิดอีก3ใบนะคะ พี่ไพจ๋า โอเค ใครคะ ใครคะ ขออีก2ใบนะคะ อันนี้คือใครเอ่ย อีกใบนะคะ โอเค ทำไมคะ อยากเริ่มใหม่กับใครคะ เลิกไม่ได้ ไปหลงรักใครคะ อยากจะอธิษฐาน อยากเริ่มต้นใหม่ อะไรนะ อันนี้คือสิ่งที่เคยมีมาแล้วในอดีต แต่ก็ไม่รักษาค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนคือ อีโก้ค่ะ ฉันแบบ ฉันเลิศ ฉันหล่อ ใครๆอยากได้ฉัน นี่ไงคะ อ๋อ อันนี้คือ มีผู้หญิงเข้ามาหา2คนเหรอคะ อ๋อ อันนี้คือเขาค่ะ เขาเนี่ยค่ะ อันนี้คืออดีตภรรยาเขานะคะ ไม่จำเป็นต้องไพ่เป็นผู้หญิงค่ะ เพราะว่า เป็นตำแหน่งของไพ่อะค่ะ คือเราโยงได้ค่ะ ก็อ๋อ อันนี้คือสิ่งที่มีไม่พอใจค่ะ แล้วตอนนี้ล่ะคะ คือ ตอนนี้คือเขาน่าจะพบใครใหม่2คนค่ะ เนี่ยค่ะ2คน เนี่ยค่ะ ก็แล้วก็เขานะคะ เขาเลือกไม่ได้นะคะว่า เขาจะเลือกใครดี เนี่ยค่ะ แล้ว ผู้หญิงสองโอเค ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร อยากรู้ค่ะ อยากรู้ค่ะ I am nosy อ้าว มีครอบครัวแล้วค่ะ หลงรักคนมีเจ้าของเหรอ โอ้โห อ้าว อ้าว เออ เออ อ่ะ ก็ สิ่งที่ตัวเองมีอยู่ใช่ไหม ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ สิ่งที่ดีอยู่แล้ว แต่ นี่ค่ะ ไปเจอใครไม่รู้ค่ะ แล้วก็ไปชอบเขา แต่เขาก็ นี่ค่ะ คืออยากได้เขาค่ะ อยากมีอะไรกับเขา แต่นี่ค่ะ เขามีครอบครัวแล้วค่ะ ผู้หญิงคนนี้ แล้วคิดว่าตัวเองเลือกไม่ได้ หล่อเหลือเกิน อ่ะ แล้วคนนี้ล่ะ คนนี้ก็อยากเริ่มต้น เป็นไงล่ะ โอ้โห คนนี้ก็แบบ ตัวเลือกเยอะค่ะ โอ้โห คุณค่ะ คนเรานะ มีสิ่งที่แบบดี เขาเรียกว่าอะไรนะ มีเพชรอยู่กับมือแล้วไม่เห็นค่าค่ะ แต่กลับมองเห็นสิ่งที่แบบ สิ่งอื่นอะ สิ่งอื่นก็ไม่ได้ต่างจากสิ่งที่คุณมีอะ เห็นไหม ใช่ไหม อันนี้เขาก็มีครอบครัวแล้วว่ะ คุณจะทำยังไง คุณจะ ทำให้ครอบครัวเขาร้าวฉานเหรอ เนี่ย อันนี้ก็ ตัวเลือกเยอะ เพราะคุณคิดว่าคุณหล่อไง แต่ที่ไหนได้ เขาก็ไม่ย่อย เขาก็เอาเรื่องเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ อย่าคิดว่าตัวเองหล่อเด่นนะคะ คิดว่าโอ้โห สองคนนี้เห็นไหม เอ้ย อย่ามายุ่งกับฉันนะเพื่อน อย่ามาเตือนนะ เพื่อนบอกเบื่อแล้ว ไปแล้ว บอกไม่ฟัง ไปแล้วขี้เกียจห้าม แล้วไงล่ะ อันนี้เนื้อคู่อันนี้ อดีตภรรยาของคุณเหรอคะ คือ โอ้โห นี่ค่ะ ทำอาชีพการงานที่เขารักค่ะ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น โฟกัสอยู่กับงานค่ะ สิ่งที่เขาชอบค่ะ ไม่สนอะไรทั้งนั้น ไม่สนโลกค่ะ ไม่สน <laughs> โลกในสิ่งที่ไม่ดีค่ะ สนแต่สิ่งที่ดีๆค่ะ เอาการเอางานอะไรเงี้ย ที่ตัวเองรักเงี้ยค่ะ มุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองรัก คุณล่ะคะ นี่ค่ะ ยังคิดอยู่ในหัวอยู่เลยว่า โอ๊ย ฉันจะเลือกใครดีเนี่ย แต่คุณหารู้ไหมว่าเขาสองคนเนี้ย คนนี้มีลูกมีเมีย มีลูกมีผัวแล้ว คนนี้ <laughs> ก็ตัวเลือกเยอะค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขามีเป็นตัวเป็นตนหรือเปล่านะ คนนี้ก็คือจอมปลอมค่ะ เข้ามาแค่แบบหลอกลวงค่ะ จอมปลอม น่าจะแบบ เขาน่าจะแบบ มีแฟน หรือเลี้ยงแฟนอะไรเงี้ย แต่เขาก็แอบมาแบบ อะไรคุณเงี้ย แต่คุณคิดว่า โอ้ฉันหล่อเหลือเกิน คนนี้ก็อยากได้ คนนี้ก็อยากได้ ไม่รู้จะเลือกใคร แต่คุณหารู้ไหม <laughs> ว่าเนี่ย จอมปลอม สิ่งที่ของจริงอยู่เนี่ย แต่คุณทิ้งไปแล้ว อะ อยู่กับสิ่งจอมปลอมต่อไปนะจ๊ะ พ่อคุณจ๋า เป็นแค่แพ้เรื่องค่ะ ไม่มีดวงใครค่ะ ขอขมาขออภัยค่ะ นั่นแหละ จงมองค่ะ เนี่ย มอง จงมองให้เห็นเนี่ย ใครเตือนสติ เนี่ย มีคนเตือนสติใช่ไหมเพื่อน เพื่อนเตือนสติแล้วเป็นไง ไม่ฟัง ก็ให้ระวังนะ ก็นั่นนะ ไปยุ่งกับเมียชาวบ้านเขาว่าจะเป็นยังไงล่ะ ก็ไม่รู้นะ นั่นแหละ แค่แพ้เล่าเรื่อง ไม่มีดวงใครค่ะ